ถึงสนามบิน แวบแรกที่เห็นสนามบินเนี่ยใจหายวาบเลย เพราะว่าในสนามบินเนี่ยมันวังเวงมากเลย มันไม่ใช่สนามบินเดิมๆที่เราเคยเห็น สวัสดีค่ะ เจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ค่ะ วันนี้เจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์มีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทริปของเรานี่แหละค่ะ ทริปอเมริกาในช่วงโควิด สิบเก้า ของเรานะคะ พอเวลามันผ่านไปแล้วนะคะ เรื่องราวเหล่านั้นมันผ่านเราไปแล้วเนี่ย เรานั่งเอ่อระลึกถึงความหลังเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าช่วงที่เราจะเดินทางไปอเมริกาในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย มันเป็นอะไรที่ทุลักทุเลแล้วก็ยากลำบากมากนะคะ แต่เราก็บากบั่นกระเสือกกระสนไปจนได้นะคะ ไปเสร็จแล้วตอนที่เรากลับอะเราก็กลับด้วยความยากลำบากนะคะ ต้องเอ่อมีปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขมากมายนะคะ พอเรากลับมานั่งคิดเราก็มานั่งคิดว่าเออทริปนี้ของเราเนี่ยทำไมมันมีปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสิ้นสุดทริปเนาะการบางทีก็มานั่งนึกเออขำๆตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเอ่อดวงหรือโชคชะตานะคะทำให้มันมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเอ่อทริปของเราเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ เริ่มเริ่มต้นเรื่องเลยนะคะ เมษายนเนี่ยเป็นเอ่อทริปที่เจเนี่ยเขาจะต้องกลับอเมริกานะคะ เพราะว่าเขาเข้ามาเมืองไทยตอนมกราคมนะคะ แล้วก็ต่อวีซ่าไปหลายรอบแล้วนะคะ จนกระทั่งแบบมันจะหมด limit แล้วเอ่อเขาก็จะต้องเดินทางกลับนะคะ แล้วก็เขาก็มีธุระที่จะต้องไปจัดการที่อเมริกานะคะ ก็ก็เลยตั้งใจกันว่าเดี๋ยวเรากลับไป พอดีช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า เนี่ยพีคมากเลยค่ะ หลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มแบบวุ่นวายนะคะ เริ่มปิดประเทศกันบ้าง สายการบินบางสายการบินเนี่ยก็หยุดบินนะคะ บางสายการบินก็เปลี่ยนเส้นทางนะคะ ส่วนภายในประเทศของเราเนี่ยก็มีการล็อกดาวน์นะคะ หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้คนเนี่ยเดินทางออกไปท่องเที่ยวเดินทางออกนอกประเทศ ก็เป็นอะไรที่ ทุกคนก็ยังงงๆอยู่นะคะ ว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรดีนะคะ เจี๊ยบซ่าคนหนึ่งก็ช่วงนั้นก็เป็นอะไรที่วุ่นวายมากนะคะ แต่ในช่วงนั้นเราก็ตัดสินใจแล้วว่าเอออะเราจะเดินทางวันที่หนึ่งนะตามกำหนดเดิมนะคะ เราก็รอฟังข่าวอยู่นะคะว่ามันจะมีข่าวอะไรบ้างไหมที่จะทำให้เราเดินทางไม่ได้ เราก็ลุ้นๆอยู่นะคะ ตอนนั้นอเมริกาก็โควิด สิบเก้า ก็รุนแรงนะคะ รุนแรงมากเลย แต่ว่าเราก็ยังคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกไปเราก็ระวังตัวเอานะคะ ทางคุณสามีคุณเจเนี่ยเขาก็พูดว่าเราไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราดูแลตัวเอง เราทำความสะอาด เราล้างมือ เราเช็ดแอลกอฮอล์ เราติดแมสเนี่ย เราป้องกันตัวเราเอง เราไม่เป็นไรหรอก เราไปได้อ่ะเมื่อเขาบอกว่าไปได้ ปลอดภัย โอเค เอาไปก็ไป เราก็ไปที่สนามบินนะคะ วันที่หนึ่งเราบินเที่ยวเช้า เราใช้สายการบินอเมริกันแอร์ไลน์นะคะ โดยเราเริ่มบินจากเมืองไทยโดยใช้สายการบิน Japan Airlines แล้วก็เราไปเอ่อ transfer ที่นาริตะ แล้วก็ไป เอ่อเปลี่ยนเป็นสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เดินทางไปสู่อเมริกานะคะ พอไปถึงสนามบิน แวบแรกที่เห็นสนามบินเนี่ยใจหายวาบเลย เพราะว่าในสนามบินมันวังเวงมากเลย มันไม่ใช่สนามบินเดิมๆที่เราเคยเห็น มันอึมครึมมากเลยนะคะ คนก็น้อยมาก ช่องเช็คตั๋วก็แบบปิดมืดสนิทเลย เราไปเราก็ใจหายมากเลย อุ๊ย เราจะบินได้ไหมเนี่ย เราไปเช็คที่ตารางบินก็ปรากฏว่าเที่ยวบินที่เราจะไปเนี่ยขึ้นมาเลยว่ายกเลิกเที่ยวบินตายละ เราบินไม่ได้ เราตกเครื่อง เป็นประสบการณ์การตกเครื่องครั้งแรกเลยนะคะของเจฟซ่า ใจได้วูบไปอยู่ตะตุ่มเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็กลับสิคะกลับบ้านนะคะ กลับมาบ้านเสร็จ คุณสามีเขาก็โทรไปเช็คที่เอเจนซี่เขานะคะว่าทำไมเธอไม่ติดต่อฉันเลย เธอไม่โทรศัพท์มาหาฉัน เธอไม่มีอีเมลมาหาฉันเลยเนี่ยทำให้ฉันตกเครื่อง ทางเอเจนต์เขาบอกว่าจริงๆอะเครื่องของเราเนี่ยเออมันบินนะ แต่มันเปลี่ยนจากเช้าเนี่ยไปเป็นกลางคืน อ้าวแล้วคุณไม่บอกฉันนี่ คุณไม่ได้ติดต่อฉันเลย คุณสาเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมเขาบอกไม่รู้แล้วเธอต้องรับผิดชอบ เขาก็โอเคเขาก็รับผิดชอบนะคะ เขาก็หาเที่ยวบินให้เราใหม่นะคะ แต่เราก็ต้องคอย เราก็คอยเที่ยวบินใหม่นะคะ ช่วงนั้นก็ก็ต้องลุ้นนะคะว่าเราจะไปได้ไม่ได้ เพราะว่ามันวุ่นวายมากเลยช่วงนั้นนะคะ สายการบินก็ หยุดบินกันไปเยอะแล้ว โดยเฉพาะญี่ปุ่นนี่ปิดประเทศแล้วนะคะ ปิดประเทศแล้ว เครื่องบินที่จะบินเข้าญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้ว เออ เราจะทำยังไงกันดี ปลายเดือนเมษายน เอเจนต์ก็แจ้งเราว่า โอเคนะ you บินได้แล้วล่ะ you แต่ you จะต้องไปบินเอ่อบินไปลงที่ฮาเนดะ แล้วก็ต้องหารถเนี่ยออกจากสนามบินฮาเนดะเนี่ยเพื่อไปที่สนามบินนาริตะ เพราะว่าอเมริกันแอร์ไลน์เนี่ยจะรอรับเราที่นั่น เราก็เลยฟังแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งเนาะเราก็บอกกับคุณเจเขานะคะ บอกว่าเฮ้ยฉันว่ามันผิดปกตินะ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันว่าเราไปไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไปฮาเนดะแล้วเนี่ยต้องนั่งรถออกจากฮาเนดะเพื่อไปนาริตะเนี่ยนะ มันไม่ใช่นะ เราออกจากสนามบินไม่ได้นะเธอ เพราะที่ฉันก็ฟังข่าวอยู่ ทางคุณสาเขาก็บอกว่าก็เอเจนต์เขาบอกว่าได้นี่เขาต้องได้สิ ฉันคิดว่าได้คือเขาอยากกลับบ้านใช่ไหมคะตอนนี้เขาอยากกลับบ้านแล้วคืออารมณ์ของเขาก็คงจะแบบหลายอย่างคือ โควิดมันระบาดมากเขาก็คงจะกลัวว่าเขาจะกลับบ้านไม่ได้ ยาวเลยนะคะ แล้วเขาก็มีภาระที่เขาต้องไปจัดการเนี่ย อารมณ์นี้เขาอยากกลับบ้านเขาก็บอกว่ากลับได้สิต้องได้นะคะ ความกลัวโควิดของเขานะที่จะอยู่ในประเทศเขานะเขาไม่กลัวหรอกแต่เขากลัวเขากลับบ้านไม่ได้เขาก็จะต้องไปให้ได้ แล้วก็บอกอ่ะโอเคคุณคิดว่าไปได้ก็ได้ ก็ลองดูแล้วกัน ก็ไปที่สนามบิน นะคะ คราวนี้ไปที่สนามบินเนี่ยใจพองมานิดนึงแล้วเห็นเคาน์เตอร์เช็คเช็คอินเปิด เราก็เข้าไปเช็คอิน ปรากฏว่าพอเขาไปเห็นตั๋วเราเขาก็เรียกเราไปคุยเลยค่ะก็เรียกเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินก็เรียกเราไปคุยกับเจ้านายก็เลยบอกว่าตั๋วของคุณเนี่ยนะมันน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะเพราะว่าคุณจะไปลงที่ฮาเนดะนะ และจากฮาเนดะเนี่ยคุณก็ต้องต่อรถไปที่นาริตะเองเนี่ยมันมันไม่ใช่วิธีการที่คุณจะทำได้แล้วนะถ้าคุณเหยียบ แผ่นดินญี่ปุ่นเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันแล้วนะ เพราะคุณออกนอกเขต safe zone เขา คุณไม่ได้อยู่ภายในสนามบินของเขาเนี่ยคุณออกไปนอกสนามบินน่ะ เพราะนั้นคุณจะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการป้องกันโรคของเขาล่ะ อ้าวตายแล้ว ฉันจะไปอเมริกานะ ฉันไม่ต้องการจะไปญี่ปุ่น คุณสามีเขาก็บอกโอ๊ยไม่ได้ เอาไม่เอาฉันไม่ไปหรอก ถ้างั้นฉันไม่ไปอยู่แล้ว ฉัน ฉันอยู่บ้านฉันดีกว่าเรื่องอะไรฉันจะไปกักตัวอยู่ที่ญี่ปุ่น เขาก็โวยวายขึ้นมา ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าคุณไม่ไปเที่ยวบินนี้ คุณก็ต้องรอเที่ยวบินหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะต้องเช็คดูว่าจะมีเที่ยวบินไหนที่คุณจะไปได้ เดี๋ยวคุณก็ต้องต้องรอนะคะ เราก็กลับบ้าน ตกเครื่องบินไปรอบที่สอง กลับมาครั้งนี้แบบเจฟซ่าก็ลมเสียมากเลยแบบว่าโมโหมากเลยบอกว่าฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่ามันไปไม่ได้เนี่ย ฉันฟังดูแล้วเนี่ย ฟังข่าวฟังอะไรแล้วเนี่ยฉันก็มองแล้วมันมีความเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไปในเที่ยวบินเนี้ย แล้วก็ เอเจนต์ของเธอเนี่ยก็แบบมักง่ายมากเลยเนี่ยให้เราไปได้ยังไง ถ้าเราไปขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องไปถูกกักตัวในญี่ปุ่นตั้งสิบสี่วันเราจะอยู่ยังไง โอ้เราก็แบบโมโหเขามากเลยโมโหเอเจนต์ด้วยแล้วก็โวยวายใหญ่เลย เขาก็บอกว่าอืมเดี๋ยวใจเย็นๆเขาก็ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนแบบตั้งสติแล้วเขาก็บอกใจเย็นๆมันก็ไม่ใช่ความผิดฉันนะและมันก็ไม่ใช่ความผิดเอเจนต์เขาด้วยเอเจนต์เนี่ยเขาก็พยายามพาเรากลับบ้านตอนนี้มันเป็นอะไรที่ผู้คนทำทำงานด้วยความยากลำบากแต่เขาก็พยายามหาเที่ยวบินให้เราเนี่ยได้กลับบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเขาอย่าไปโกรธเขาเลยเขาก็พูดไปอย่างนั้นอีกเป็นพระเอกขึ้นมาอีกเราก็เลยกลายเป็นนางร้ายหรือมองอะไรในแง่ลบนะคะเราก็บอกว่าเอาล่ะไม่รู้ล่ะถ้าสมมุติว่าเธอจะไปอเมริกาจริงๆนะในช่วงเนี้ยถ้าไม่ชัวร์นี่นะเธอไม่ต้องบอกมามาชวนฉันเลยนะเธอต้องชัวร์ซะก่อนบอกให้ฉันให้ฉันได้พิจารณาฉันได้ตัดสินใจด้วยนะว่าจะไปหรือไม่ไปฉันจะไม่ยอมแต่งตัวไปสนามบินเกอร์เป็นครั้งที่สามแล้วนะเราก็บอกเข้าไป เราก็รอไปนะคะคิดไปว่าเออไปเมื่อไหร่ก็ไปเพราะว่าไม่ไปก็ดีเหมือนกันเพราะว่าโควิด สิบเก้า ในอเมริการุนแรงเหลือเกินฉันก็กลัวเหมือนกันเราก็ใช้ชีวิตลั้นลาของเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งปลายเดือนมิถุนา เอเจนต์ก็บอกกับเราว่าเนี่ยเออฉันมีตั๋วที่จะให้เธอเดินทางไปอเมริกาแล้วนะแต่เธอต้องเปลี่ยนสายการบินเธอจะต้องเปลี่ยนสายการบินโดยไปใช้สายการบินกาตาร์แอร์เวย์แล้วก็ไปต่อที่โดฮานะเพราะว่าที่สายการบินกาตาร์เนี่ยสามารถบินเข้าอเมริกาได้ เอาก็เอ้าเอ้าถ้ามันไปได้เราก็ไปสิสามีก็บอกเออฉันก็ไปสิถ้าไปได้ฉันก็ไปทางนี้แหละไปทางโดฮานี่แหละ แต่ปรากฏว่า ตั๋วเครื่องบินนะคะ อัพราคาขึ้นมาอีกเท่าตัว เป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มอีกเป็นเท่าตัวแพงมากเลยนะคะเราก็โอ้ มันแพงอะแต่มันก็ต้องไปอะคุณสามีก็อ้าวแพงฉันก็ไป คือคนจะไปเนาะแพงก็ไป ก็เราก็ซื้อตั๋วไปกลับปกติอย่างที่เราซื้อใช่ไหมซื้อตั๋วไปกลับ เราแพงก็ยอมอ้าวแพงก็แพงแต่คุณสามีเขาก็บอกว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะไปสักเดือนนึงก็แล้วกันเพราะว่า เอ่อไปทำธุระของฉันให้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็กลับมา คือตัวเขาเองอะเจฟซ่าก็คิดว่าเขาคงไม่อยากอยู่ในอเมริกานานเท่าไหร่หรอกเพราะว่าโควิด สิบเก้า ในอเมริกามันจะค่อนข้างรุนแรง เขาก็คิดว่าไปทำธุระเสร็จเขาก็จะกลับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะย้อนกลับไปอีกทีช่วงคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ นั่นคือความตั้งใจเดิมของเขาใช่ไหมคะนี้พอเราไป เราไปได้แล้วนะคะ เราผ่านกระบวนการต่างๆ เราไปถึงอเมริกาได้แล้วเข้าอเมริกาแล้วก็เข้าไปฉลุยนะคะไม่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเหมือนที่เรากลับมาเมืองไทยเลยเจฟซ่าก็ยังใช้วีซ่าท่องเที่ยวก็เดินเข้าไปเฉยๆสบายๆไม่มีการทักท้วงอะไรทั้งสิ้นนะคะ คือแบบง่ายมากนะคะ เพียงแต่ว่าเขาก็ยังมีการรักษาระยะห่างกันแค่นั้นเองนะคะ พอไปเสร็จเราก็ไปลันลาไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ ไปเยี่ยมลูกที่รัฐวอชิงตันไปรัฐเท็กซัสไปโอไฮโอ ก็คือไปหลายๆที่นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ที่บ้านนี้นะคะ หน้าบ้านเนี่ยมันมีหมาจรจัดอยู่ฝูงหนึ่งค่ะ แล้วก็ในบ้านเจ๊ผ้าก็มีอยู่สี่ตัว ไอ้สองกวนไอ้สองแก๊งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถูกกัน มันก็คอยจะมีเสียงอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้พูดถึงว่าเราก็ไปเที่ยวใช่ไหมคะในในช่วงที่เราไป พอถึงเวลาเราจะกลับประมาณปลายเดือนสิงหาเนี่ยเราจะกลับ เรากลับไม่ได้ เพราะว่าคุณสามีเนี่ย เขาก็ไม่ได้ติดต่อสถานทูต เจฟซ่าก็ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับการติดต่อสถานทูตเพื่อขอใบอนุญาตกลับเข้าประเทศ คือช่วงนั้นเราก็ก็ยอมรับนะคะ เจฟซ่าก็มีความผิดส่วนหนึ่งที่ว่าไม่หาข้อมูลให้ชัดเจน คือเราก็เราทำเรื่องไม่ทันพอเราทำเรื่องไม่ทัน เราก็เลยโทรไปบอกทางเอเจนซี่ว่าเราไม่กลับแล้วนะช่วงเอ่อเนี้ยช่วงสิงหาเนี่ยเดี๋ยวขอเลื่อนไป เราก็ขอเลื่อนไปวันที่สามกันยานะคะ ครั้งที่สองที่เราขอเลื่อนก็ไปที่สามกันยา พอถึงวันที่สามกันยา เราก็ติดต่อสถานทูตเราก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เพื่อเราจะขอกลับ ปรากฏว่า คุณสาเขาก็เกิดอาการว่า อ้าวเธอลงทะเบียนเธอเป็นคนไทยเธอต้องลงทะเบียนถูกแล้วล่ะเที่ยวบินพิเศษสำหรับคนไทย แต่ฉันไม่ใช่คนไทยนี่ฉันสามารถเดินทางกลับได้ แล้วเนี่ยเราก็มีตั๋วอยู่แล้ว เธอลงทะเบียนเสร็จแล้วตั๋วก็มีแล้วเราก็เดินทางกลับได้ ไปพูดอย่างนี้อีก เราก็บอกไม่ได้ ไอ้ตั๋วที่เรามีเราใช้ไม่ได้หรอก เราจะต้องซื้อตั๋วผ่านเอเจนซี่ที่เขากำหนดให้เรานะ คุณเธอก็ไม่ฟัง ก็บอกว่าก็เนี่ยเรามีตั๋วแล้วนะสายการบินก็สายการบินเดียวกันนู่นนี่นั่น เขาก็ดันทุลังรั้นนะคะ เป็นคนแก่หัวรั้นไม่ยอมฟัง เราก็บอกอ้าวก็ตามใจนะรั้นอีกแล้วเอาตามใจถ้างั้นคุณก็เรียนรู้แล้วกันว่ามันไม่ได้หรอกไอ้ที่คุณคิดเนี่ยเดี๋ยวคุณค่อยดูแล้วกัน พอถึงเวลาจะเดินทางวันที่หนึ่ง เขาโทรมาเลยค่ะเอเจนซี่บอกว่าตั๋วเราเนี่ยใช้ไม่ได้นะ เราเดินทางไม่ได้ เราจะต้องเลื่อนตั๋วไปนู่นอย่างช้าก็อาจจะเป็นตุลาหรือพฤศจิกานู่นเราถึงจะเดินทางได้นะ ช่วงนี้เราเดินทางไม่ได้ แล้วเขาก็ให้เหตุผลมาประมาณว่าตั๋วเต็ม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกตั๋วเต็มเพราะตั๋วเนี่ยเราเราซื้อแล้วนี่มันจะเต็มได้ยังไง แต่จริงๆแล้วเหตุผลก็คือเราไม่มีใบอนุญาตที่จะเดินทางกลับสู่ประเทศไทย นั่นนะคือเหตุผลหลัก แต่ทางเอเจนต์เนี่ยเขาก็ไม่ลงรายละเอียดไม่บอกรายละเอียดให้เรานะคะเขาก็ไม่ได้บอกให้เจรู้นะคะแต่เราเนี่ยรู้รับรู้อยู่แล้วแหละว่าเพราะอะไรที่เรากลับไม่ได้ ก็สรุปว่ากันยาเราไม่ได้กลับ อ่าเราก็เลยไปกลับไปเที่ยวโอไฮโอ ไปเอ่ออยู่บ้านพี่ชายเจเขาเขาก็พี่น้องเขาก็ไป hang out กันเขาก็มีความสุข happy นะคะที่โอไฮโอ พอถึงเดือนตุลา เขาก็อยากกลับบ้านแล้วก็อารมณ์เขาก็อยากกลับบ้านแล้วมันนานแล้วนะอยากกลับ ก็จะต้องกลับแล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าเธออยากจะกลับบ้านนะเธอต้องทำตามฉันแล้วนะ เธออย่ามารั้นฉันนะคราวนี้เธอโทรไปที่สถานทูตเลยว่าเธอเนี่ยเป็นคนต่างชาติแต่เธอต้องทำยังไงไอ้ฉันเนี่ยฉันลงทะเบียนไปแล้วฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำยังไง แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่ได้ซื้อตั๋วกับเอเจนต์ที่เขากำหนดให้เท่านั้นแหละเพราะเธอยืนยันอยู่ว่าตั๋วของเธอใช้ได้ เธอจะต้องเอาตั๋วของเธอไปคืนแล้วเธอก็เอาเงินกลับคืนมาแล้วก็ไปซื้อตั๋วใหม่ นั่นแหละคือสิ่งที่เธอต้องทำเขาบอก เดี๋ยวฉันติดต่อสถานทูตก่อนฉันจะถามสถานทูตว่าต้องทำยังไงเขาก็โทรไปคุยสถานทูตสถานทูตก็บอกว่าอ่า you เนี่ยมีวีซ่าท่องเที่ยวอยู่ใช่ไหมเพราะนั้น you ต้องไปเปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่าแต่งงานนะ you ถึงจะกลับประเทศไทยได้ เขาก็โอเคแล้ว you ก็ต้องทำประกันนะวงเงินสามล้านนะเอ่อคุณก็ต้องมีประกันและคุณก็ต้องมีใบโควิดนะก็จารนายบอกเข้ามาว่าต้องใช้อะไรมั่ง คุณชายเขาก็เลยบอกว่าอ้าวโอเคฉันต้องไปเปลี่ยนวีซ่าก่อนก็กลับมาเท็กซัสทำการเปลี่ยนวีซ่า แต่ไม่ยอมคืนตั๋วค่ะไม่ยอมคืนตั๋ว ก็บอกเขาก็มาบอกว่าเรามีตั๋วแล้วเราเดินทางวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม เราก็บอกว่าไหนเอาตั๋วมาดูซิขอดูโค้ดตั๋วก็เอาโค้ดตั๋วมาดู ไอ้ไอ้โค้ดตัวนี้มันใช้ไม่ได้แล้วก็บอกมันใช้ไม่ได้เนี่ยสถานทูตเขาให้มาเนี่ยโค้ดของกาตาร์มันต้องมีตัวแบบนี้แบบนี้เนี่ยตัวอักษรแบบนี้อันนี้โค้ดของเธอมันใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอต้องเปลี่ยนตั๋วเขาก็บอกก็ตั๋วแต่ละใบมันก็ต้องโค้ดต่างกันมันจะเหมือนกันได้ยังไงล่ะเขาก็ยังดันทุรังเถียงเรานะคะเราก็โมโหเริ่มเราก็เริ่มโมโหแล้วแล้วบอกว่า เธอคอยดูก็แล้วกันว่ามันไม่มีทางกลับได้หรอกเดี๋ยวค่อยดูนะถ้าเธอกลับไม่ได้นะฉันจะกลับคนเดียวเดี๋ยวฉันจะซื้อตั๋วของฉันเองฉันจะซื้อตั๋วจากเอเจนซี่ที่เขากำหนดมาให้และฉันจะกลับคนเดียวฉันจะปล่อยให้เธออยู่อเมริกาเพราะเธอดื้อนะแล้วก็โมโหพอเราพูดไม้ตายขึ้นมาอย่างนี้เขาก็ คงจะนึกในใจว่าสงสัยฉันจะถูกทิ้งอยู่อเมริกาหรือเปล่าวะเขาก็เลยบอกเดี๋ยวฉันโทรไปหาสถานทูตใหม่เขาก็เลยโทรไปหาสถานทูตแต่สถานทูตก็เลยจารณายให้เขาฟังว่าไอ้ตั๋วที่คุณมีอยู่เนี่ยมันใช้ไม่ได้ นะถ้าคุณยังดันทุรังจะใช้ตั๋วใบนี้คุณก็ต้องเดินทางกลับด้วยตัวคุณเองโดยคุณจะต้องจ่ายค่ากักตัวเองเนี่ยหมายถึงหมายถึงเจฟซ่านะคะที่เป็นคนไทยเนี่ยก็ต้องจ่ายค่ากักตัวเองนะแล้วคุณสามีเนี่ย เออก็ถึงยังไงก็ต้องติดต่อสถานทูตเพื่อทำเรื่องขออนุญาตเข้าประเทศไทยนะคะแล้วก็จะต้องเออ เอาวีซ่าที่ได้มาเนี่ยไปยื่นนะคะแล้วก็รอรับหนังสือจากสถานทูตคุณถึงจะบินเข้าประเทศไทยได้คุณก็ต้องทำตามขั้นตอนของเราแบบนี้แบบนี้เพราะคุณจะเข้าเมืองเราเขาจะเข้าประเทศเราคุณจะมาคิดว่าคุณมีตั๋วแล้วคุณไปเนี่ยไม่ได้สถานทูตก็คงจะเหนื่อยแล้วเนาะอธิบายเขาฟังหลายเที่ยวแล้วก็เลยบอกกับเขา เขาก็เลย ยอมฟัง แต่ครั้นี้มันเป็นโชคดีของเขาว่าช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนระเบียบการเข้าประเทศไทยนิดหน่อยก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะเดินทางโดยสายการบินพาณิชย์กึ่งพาณิชย์เนี่ยโดยที่เราต้องเราเราที่ยอมเสียเงินเนาะเรายอมเสียเงินจ่ายค่ากักตัวเองเนี่ยเราก็เลยใช้ตั๋วเนี่ยใช้ตั๋วเดิมของเราเนี่ยได้ แต่ว่า เราจะต้องเปลี่ยนแบบฟอร์มที่ลงทะเบียนเนี่ยเปลี่ยนแบบฟอร์มนะคะแบบฟอร์มที่เจี๊ยบซ่ายื่นไปครั้งแรกเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะมันมันไม่ใช่โควต้าเที่ยวบินพิเศษแล้วก็ต้องเปลี่ยนแบบฟอร์มใหม่นะคะปั๊บก็เลยต้องทำเรื่องใหม่ก็ต้องมานั่งคอยว่า เรื่องใหม่ทำไปแล้วมานั่งคอยนั่งลุ้นเนาะว่าเมื่อไหร่เขาจะตอบกลับมามันก็ยุ่งยากตั้งแต่ขั้นตอนการจองโรงแรมใช่ไหมคะว่าโรงแรมว่ากว่าจะตอบเรามากว่าจะได้โรงแรมกว่าจะส่งชื่อโรงแรมไปให้สถานทูตนั่งคอยนะคะว่าเมื่อไหร่จะได้หนังสือตอบรับคือทุกอย่างมันก็ลุ้นไปหมดใจก็ตุ้มตุ้มต้อมต้อมมันจะทันไหมเนี่ยฉันจะเดินทางวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่แล้วแล้วว่า งานของฉันก็ยังไม่ลุล่วงยังไม่สำเร็จเลยเอกสารก็ยังไม่อยู่ในมือฉันเลยก็คือก็ลุ้นไปตลอดเวลาแล้วว่ามันจะทันไหมคือถ้ามันไม่ทันเนี่ยค่าโรงแรมก็เสียค่าตั๋วก็เสียเสียอารมณ์ก็เสียก็คงจะทะเลาะกันอีกนะเราก็คิดในใจพยายามลุ้นนะคะแต่ในที่สุดก็ผ่านทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะคะเราก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะคะสถานทูตอเมริกานะคะที่กรุงวอชิงตันแล้วก็ลอสแองเจลิสสองที่เนี่ยอนุเคราะห์เรามากเลยนะคะเพราะแรกๆเนี่ยเจี๊ยบซ่าเนี่ยก็ไม่อยากจะโทรไปเลยนะคะโทรไปแล้วก็อุ้ยติดต่อยาก คุยกันแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเราก็คิดของเราไปเองตามภาษาเราแต่พอเราหลังขึ้นมาพอเรามีปัญหาติดขัดจริงๆอ่ะเราไปถามใครก็ไม่ได้ถามเพื่อนเพื่อนก็ให้คำตอบเราไม่ชัดเจนคนที่จะให้คำตอบเราชัดเจนก็คือสถานทูตเราก็เลยติดครูโทรไปหาสถานทูตเรื่อยเลยคันมีอะไรนึกคิดอะไรไม่ออก ทำอะไรแล้วมันติดขัดใช่หรือไม่ใช่ โทรไปถามสถานทูตเลยนะคะบางทีโทรไปแล้วเนี่ยเขาไม่ว่างรับของเราใช่ไหมคะ เขายังโทรกลับมาเลยนะคะเนี่ยเขาน่ารักมากเลยนะคะเจ้าหน้าที่สถานทูตโทรกลับมานะคะว่าเมื่อกี้คุณโทรกลับไปใช่ไหมมีธุระอะไรให้ช่วยเขาก็โทรย้อนกลับมาหาเราเราก็ถามเขาทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งลิงก์ที่เราจะเข้าลิงก์ไปเนี่ยบางทีเราเข้าไม่ได้เขาก็ส่งลิงก์มาให้เราเขาบอกเออไม่เป็นไรคุณหาไม่ได้เดี๋ยวฉันส่งมาให้คุณแล้วกันเขาก็ส่งลิงก์ข้อมูลต่างๆมาให้เราอำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็มีความพยายามที่จะอธิบายให้เราฟังอธิบายให้กับสามีเราฟังว่าควรจะต้องทำยังไงนะคะอยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่น้องๆนะคะหลายๆคนนะคะถ้ามีข้อข้องใจที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางกลับหรือมีปัญหานะคะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่ข้องเกี่ยวกับสถานทูตเนี่ยนะคะโทรไปที่สถานทูตเนี่ยขอความช่วยเหลือได้เลยค่ะแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมีอะไรคิดไม่ออกก็โทรไปถามสถานทูตเลยค่ะชัดเจนที่สุดนะคะดีกว่า เราไปถามคนอื่นนะคะ คลิปนี้ก็มีอะไรมาคุยให้ฟังแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์นะคะขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย